เดี๋ยวเราจะมาเริ่มมือกันเลยนะคะ ขอเงินหน่อยค่ะ ขอเงินหน่อยค่ะ วันนี้ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย ตั้งแต่เช้า ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย ขอเงินหน่อยค่ะ ขอเงินหน่อยค่ะ เมื่อวานน่ะ ปลาสักนิดนึง ไข่สักนิดนึง ยังไม่ได้กิน อุ๊ยแกวันนี้ไปห้างกัน โรบินสันปะ เฮ้ยแก ใครเนี่ยมานั่งขอทานอยู่เนี่ย น่าสงสารอะแต่ว่าสกปรกอะน่าสมเพชจริงๆเลย พวกขอทานไม่มีอะไรจะทำแล้วไง งานตั้งเยอะแยะไม่ทำ มาไปขอทาน จริงน่าสงสารหลอกไหนเพชร ไหนพลอยเฮ้ยทำไงดีน่ะ กล้าเดินผ่านใช่ไหมมันขอเงินอีก พวกขอทานน่ะก็ชอบขอเงินนี่อะไร เดี๋ยวมันแน่เฮ้ยฉันละเบื่อเราจะเอายังไงดีล่ะ จะไปมันเลยเหรอฆ่ามันเลยเหรอ ก็ไม่รู้สิ ฉันคิดก่อน คนรวยอย่างพวกเราเนี่ยเฮ้ย เอาทำไมไม่ทำงานล่ะคะ ฉันให้ ฉันให้ร้อยหนึ่งนะป้า นะพี่ เอาไปกินข้าว ไหนบอกว่าไม่ได้กินข้าวก็กินให้นะ พี่ กินให้เยอะๆ เข้าใจไหม เงินร้อยหนึ่งเนี่ย ซื้ออะไรได้หมด ไปหมดคนละห้าสิบบาท อุ้ย วันนี้ต้องรีบไปแล้วจริงๆเราทำงานเสร็จเมื่อกี้นี่เอง ได้เงินน้อยจริงๆเลยอืมดูสิเราเอาชุดที่ขอทานมาได้ มาซื้อชุดสวยๆใส่ เฮ้ย รู้สึกโดดเด่น ขอทานโกหกได้เงินจากขอทานตั้งเยอะแยะโอ้ยเอาไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆรู้ไหมตรงเนี้ยตั้งหลายพันแน่ ที่เหลือก็เก็บเอาไว้กินข้าว พรุ่งนี้น่ะ เอ๊ะเอ้ย ไปกันเถอะแก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคนที่เคยให้เงินเรา เอ้ย เอ๊ะ คนนั้นหน้าตาคุ้นๆ เหมือนคนที่เราให้เงินขอทานเลย คุ้นมากๆเลย แต่คงไม่ใช่หรอกมั้ง เนาะพลอยว่าคงไม่ใช่หรอก อาจจะเป็นคนหน้าเหมือนก็ได้ เพราะดูจากชุดแล้วอะไม่เหมือนคนขอทาน เหมือนที่พลอยเห็นเลย ไปดีกว่า ต้องออกไปทีคิดว่าจะจับได้ซะแล้ว โอ้ย นี่จับได้นะทำมาหากินไม่ขึ้นเลยโอ้ย ซูซี่ เล่นละครเก่งจริงๆ ขอทานค่ะขอทานไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เอ้านี่ขอทานเมื่อวานนี่นา เมื่อวานเราก็เพิ่งให้เงินไปนี่จะเมื่อวานไม่ได้กินข้าวได้ยังไง ใช่ เอาไงดีอะ เรามาวุ่นกันคนละพันดีไหมอะ แต่ฉันว่าเมื่อวาน มันคุ้นๆนะ เหมือนคนที่ใส่ชุดหรูหราไฮโซใส่ของแบรนด์เนมเมื่อวานนี้ ใช่เหรอจำผิดคนหรือเปล่าไม่ผิดแน่ คนนี้แหละ ฉันจำได้ คนนี้แหละ ที่เราให้เงินไปเมื่อวานน่ะ ใช่เหรอจำผิดเนี่ย อืม เมื่อวานน่ะ ไปห้างแล้วก็เจอว่าเจออะ หน้าตาก็ ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ ไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ โอ้ย มาตายฉันทำไมเนี่ยเขากำลังทำมาหากิน ที่แท้ก็นักต้มตุ๋น ว่าแล้วเชียว ว่าต้องเป็นนักต้มตุ๋น เราจะรวมตอนเราจะรวมตอนละครบาร์บี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรียนวิชาอะไรอ่ะ เอ้าทำไมวันนี้เธอใส่ชุดผิดล่ะ อืมผิดไปบ้างๆขาวๆน่ะ เธออะ ฉันน่ะลืมไปไง วันนี้ต้องใส่ชุดนักเรียน ขี้ลืมเหมือนกันนั้นเนี่ย ซูซี่ขี้ลืมของเราสิอีก อุ๊ยไม่ใช่สิ ซูซี่ทำไมวันนี้เธอไม่ใส่ชุดนักเรียนเหมือนเพื่อนเขาล่ะ อ๋อก็บ้านฉันรวยน่ะ ซูซี่ทำไมเธอไม่ใส่ชุดนักเรียนเหมือนพวกเราล่ะ ก็บ้านฉันน่ะรวยต้องใส่ชุดนักเรียนแบบหรูๆแมนแมมเนนน่ะแบบถูกๆแบบตาสมอ เฮ้ยฉันไม่ซื้อหรอกนะแบบนั้นน่ะก็เลยต้องใช้แบบนี้มาโรงเรียน โหบ้านเธอรวยจริงอ่ะซูซี่ อยากให้บ้านฉันรวยเหมือนบ้านเธอ ที่จะบ้านฉันรวยเหมือนบ้านเธอนะจะยกขบวนขันหมาก หี รวยขนาดปะเหลง พวกเธอไม่รวยก็ไม่ต้องเสียใจหรอกนะ แบบนี้น่ะ ฉันน่ะก็ใส่ประจำอยู่แล้วแหละก็ มันแปลกๆนะที่ซูซี่มันมีชุดมาใส่เนี่ย ชุดแบรนด์เนมนักเรียนแบรนด์เนมเหรอเนี่ย เหมือนชุดนักเรียนญี่ปุ่นเลยเนี่ยไม่ยอมใส่เพื่อนเขาใส่มาอวดรวยมากกว่า เชื่อ ฉันไม่เชื่อ ชมพู่ไม่เชื่อหรอกว่า ชมพู่น่ะไม่เชื่อหรอกว่าซูซี่น่ะ มีเงิน มาซื้อเสื้อผ้านักเรียนแบรนด์เนม โอ๊ย ตายแล้ว อ้าว เอมมี่ เธอใส่ชุดคล้ายๆซูซี่เลย ก็ต้องคล้ายอยู่แล้วสิชุดนักเรียนของฉันน่ะหายไป หายไปไหนไม่รู้ เหม็นสาบคนจน เน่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  เมื่อไหร่จะซื้อชุดเขาสักทีชมพู่ เอ๊ะ มีแต่คนใส่ชุดหรูๆแบรนด์เนม โอ้ มีแต่คนรวย คิดว่าคนอย่างชมพู่น่ะไม่มีหรือไง แต่เราก็ไม่มีจริงๆใช้เอมมี่ กับอีซูซี่จริงๆเลย ชมพู่ก็อยากมีกับเขาบ้างนะ ชอบขัดโมโหอยู่เรื่อยเลย แต่ก็ยังมีเมจิอยู่ที่ไม่ใส่ ไม่เป็นไรหรอก อ้าว พี่หมอนทอง มาทำอะไรที่นี่เหรอคะ ที่ร้านเสื้อผ้าเนี่ย อ้าวพี่ถามน้องมากกว่านะจ๊ะน้องชมพู่มาซื้อชุดร้านพี่ทำไมเนี่ย มาซื้อชุดอะไรเนี่ย เร็วๆพี่ขายอยู่เนี่ยถูกมาซื้อชุดนักเรียนแบบไฮโซแบรนด์เนมอะค่ะมีเปล่าคะ พี่หมอนทอง ชุดนักเรียนแบรนด์เนมแบบถูกๆเหรออุ๊ยตายแล้วของแบรนด์เนมมันก็ต้องแพงไปธรรมดาหรือน้องชมพู่ เท่าไหร่ได้ล่ะคะ เท่าไหร่ได้ล่ะครับพี่หมอนทอง โอ๊ยชุดละสามร้อยสามร้อยห้าสิบ ชุดละสามร้อยห้าสิบถูกๆเลยนะจ๊ะน้องชมพู่ เดี๋ยวพี่เอามาให้ เฮ้ย ชุดลาตรีเหมือนที่ยายเอมมี่ใส่มาวันนั้นเลยอะอยากได้จังระหว่างเจ๊หมอนทองเอามาให้ดูเนี่ย ขโมยดีไหมให้ยีชมพู่ เฮ้ยสวยอะเหมือนที่ยายเอมมี่ใส่เลยนี่ถ้าเราใส่เหมือนยายเอมมี่เราต้องดูโดดเด่นคนแน่เลย พี่หมอนทองก็ยากแล้วปะ เอาไปสักตัวสองตัวก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย แม่พี่หมอนทองไม่ว่าหรอก เอาไป ตัวนี้ ตัวละแค่ ตัวละสองพันเอง พี่หมอนทองไม่ว่าอะไรหรอก เพราะเราอะชมพู่ลูกค้าประจำพี่หมอนทองแต่แค่ ลูกค้าประจำ ที่มาดูรอบๆพี่หมอนทองจนถามชื่อ เฮ้ย ระหว่างนี้พี่หมอนทองไม่มารีบไปว่ะ นี่ชมพู่ชุดนี้พี่ว่าเหมาะกับเอ้าชมพู่ ชมพู่ไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ สงสัยจะรีบกลับบ้าน เฮ้ย ไหนมาตรวจชุดสิ ชมพู่ขโมยของไหมเนี่ย ไหนสิชุดไหนหายบ้าง เฮ้ย ได้ชุดมาจากร้านพี่หมอนทองแล้ว ใส่ตรงไหนดีนะ อืม ใส่เลยดีไหมนะพี่หมอนทองจะรู้ไหมนะว่าเราขโมยอ่ะ พี่หมอนทองไม่รู้หรอกชุดมีหลายตัว กล้องพบ โอ้ยพี่หมอนทองไม่รู้หรอกว่ายายชมพู่ขโมย เอ้ยไม่ได้ขโมยสิเขาเรียกว่าหยิบมาเฉยๆอีกอย่างนะชมพู่ก็ขอแล้วแค่พี่หมอนทองไม่ได้ยิน อืม ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า น้ำปั่นน้องแดงจ้ะน้ำปั่นเย็นเย็นหอมหอมชื่นใจชื่นคอของเจ๊พิน เจ๊พินเลยขายน้ำหอมหอมน้ำปั่นเย็นเย็นชื่นใจชื่นใจ ของเจ๊พินอร่อยแน่นอนจ้าดูดเข้าไปคำเดียวรู้ทันที โอ้ยหิวน้ำมากเลยอย่าเบลล่า ฉันก็หิวน้ำเหมือนกันแหละเมจิอุ๊ย นั่นร้านเจ๊พินนี่ขายน้ำปั่นหวานๆเย็นๆแก้วละแค่สิบแก้วละห้าบาทเอง โอ้ยไปซื้อกันแม่เมจิ นี่เหมือนกันเบลล่า ซื้อสักหนึ่งแก้วไปเลย เอ้ยน้ำหวานเย็นๆของร้านเจ๊พิน โอ้ยไปซื้อกันนะเมจิ เจ๊เพนคะ อะไรจ๊ะ ซื้อน้ำปั่นหวานหวานหนึ่งแก้วค่ะแก้วละเท่าไหร่ล่ะคะ อ๋อแก้วละห้าบาทจ้ะเจ๊เพนขายถูกสำหรับเบลล่ากับเมจิแล้วล่ะ อุ๊ย แก้วละแค่ห้าบาทเอง เอาสองแก้วค่ะเจ๊พินอาเมจิเอาด้วยนะคะเอาน้ำหวานเย็นๆเอาไว้ชื่นใจเลยค่ะเจ๊พิน ถ้าไม่ชื่นใจเราไม่กินนะคะ โอ้ชื่นใจแล้วจ้ะร้านน้ำหวานร้านนี้อร่อยอย่าบอกใคร อะว่าแต่เบลล่าน้ำอะไร หนูเอาน้ำแตงโมค่ะ ส่วนฉันเอาชาเขียวปั่นเย็นๆค่ะได้จ้ะเดี๋ยวเจ๊พินเอาให้จะไปนั่งรอกันไป ไม่เป็นไรหรอกค่ะรอได้ ขอบคุณค่ะเจ๊พิน นี่จ้ะน้ำแตงโมปั่นๆหอมๆเย็นๆแล้วละแค่ห้าบาท เย็นชื่นใจเย็นจิตเย็นใจ อืมเข้มข้นโอ้หวานหวาน ใช่หายใจหายคลอ แล้วไหนของหนูล่ะคะเจ๊พินน้ำชาเขียว นี่จ้าเจ๊ทำเสร็จแล้วจะเมจิมาเอาได้เลย เอามามาเอาเจ๊ยื่นให้แล้ว ค่ะเจ๊ ไม่เอาเหรอเมจิ โอ้โหหวานเย็นชื่นใจ ฮะ ความจริงแล้วเดี๋ยวเอากินเสร็จแล้ว เราอะเอาแก้วพวกมันมาเอาไปใช้อีก อืมฉลาดจริงๆพิน นี่นี่นี่ลองกินน้ำชาเขียวทันดูสิเย็นสดชื่นหวานยมยมเย็น จ้าน้ำนี่ฉันอร่อยกว่าเยอะ ดูดเข้าไปปิ๊ดๆอืมอืมอืมอร่อยอร่อย อืมอร่อยอร่อย อ้าวเด็กๆกินน้ำเสร็จแล้วเอามาให้เจ๊พินนะเดี๋ยวเจ๊พินเอาไปทิ้งให้เองจ้ะพอดีว่ามีโปรโมชั่นพิเศษนะจ๊ะถังขยะอยู่ใกล้เจ๊พินนี่เดี๋ยวเจ๊อ่ะกินหมดหรือยังล่ะเบลล่า ใกล้หมดแล้วค่ะขออีกดูนิดนึง อ่ะเอามาให้เจ๊เลยเดี๋ยวเจ๊ไปทิ้งให้ไปแล้วก็ไปเรียนกันได้แหละเดี๋ยวเจ๊พินเอาไปทิ้ง เฮ้ย ได้แก้วมาทั้งสองใบเดี๋ยวเอามาใช้อีก กำไรเราอ่ะก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว เอามา เอามาใช้อีก หุยกำไร กำไร สดๆกรองประตูหน้า เดี๋ยว เอาไปล้างก่อนจะมีใครเห็นไหมเนี่ย โอ้ยไปดูในถังขยะสิไหนมีแก้วไหมมีก้านพลาสติกไหม อืมมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เต็มเลย อื เยอะขนาดนี้ต้องเอาไปช้างแล้ว เออเฮ้ยดีเหมือนกันรอบนี้เราจะไม่ต้องเสียเงินซื้อ ยังไม่หมดเลย โอเค โหสิบแก้ว นี่มันสิบแก้วแล้วนะโอ้โห น้ำปั่นเย็นๆหวานๆเย็นๆชื่นใจชื่นใจร้านเจ๊พิน สาขาเดิมเจ้าเดิม ของหวานของเด็กๆติดใจของเด็กๆของโปรดเด็กๆมาจ้า โอ้ยหิวน้ำหิวน้ำอะไรขนาดนี้หิวน้ำมากๆน้ำจนพูดได้ว่า เฮ้ยหิวเหลือเกินเลยจริงๆเฮ้ยจะซื้อร้านเจ๊พินนี้ไหมนะ เลยจ้า ที่แท้เจ๊พินก็เอาแก้วมาจากถังขยะไปล้างน้ำมาไม่สะอาดแล้วเอามาขายเราต่ออีกทีนึง อย่างนี้ไม่ได้การละซูซี่จะต้องไปบอกเพื่อนๆว่าอย่าไปซื้อร้านน้ำของเจ๊พิน เอาแก้วมาจากถังขยะแบบนี้เขาเรียกว่าโกงกัน เจ๊พินโกงการขายซูซี่ใช่ไหมซูซี่จะเอาไปแชร์ให้กระแสพุ่งปี๊ดไปเลย มักง่าย ขายไม่ได้แน่รอบนี้เจ๊พิน มันต้องไปถึงหูเพื่อนๆของซูซี่ ซูซี่กลัวทุกคนจะเสียสุขภาพ เพราะว่ากินน้ำปั่นที่มันอยู่ในถังขยะแล้วเอามาล้างอีกไม่รู้ว่าล้างสะอาดไหมเนี่ยถังขยะนั้นมีเชื้อโรคแบคทีเรีย เอามาทำแบบนี้ได้ยังไงกันอืมนี่ต้องรีบไปบอกแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันการเอา โอ้ยรีบไปเร็วๆซูซี่ จะมีคนซื้อ